ฮอยไทยอีสานสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะเฮาก็สิมาเว้าถึงสรรพคุณทางยาของสะระแหน่เนาะจ้ะ ถ้าเว้าถึงผักสะระแหน่ ทุกคนก็คงสิรู้จักกันดีเนาะจ้ะเพราะว่าสะระแหน่เป็นผักที่นิยมเอามากินสดเนาะจ้ะแล้วกลิ่นหอมของสะระแหน่นี่ล่ะจ้ะที่เฮ็ดให้อาหารมันเป็นตากินเนาะจ้ะ ใบสะระแหน่ มีสารจำพวกเมนทอลอยู่หลายเนาะจ้ะ เลยเฮ็ดให้ใบสะระแหน่มีกลิ่นหอมเย็น แล้วสะระแหน่ก็ยังเป็นยาขับลมได้ดีเนาะจ้ะแต่ว่าหลายคนก็อาจจะบ่รู้เนาะจ้ะว่าสรรพคุณทางยาของสะระแหน่มีหลายกว่านี้จ้ะโดยเฉพาะ การนำมาใช้เป็นยารักษา อาการปวดต่างๆเนาะจ้ะบ่ว่าจะเป็น ปวดหัวปวดไมเกรนปวดหูปวดฟัน แก้อาการเจ็บคอเจ็บโคนลิ้นเนาะจ้ะ อย่างตำราแพทย์แผนไทยเนาะจ้ะเพิ่นก็สิเอาต้นสะระแหน่นี่แหละจ้ะเอาทั้งต้นของสะระแหน่ประมาณห้าร้อยกรัม เอามาตำละเอียด แล้วก็เอาไปต้ม เพื่อจะเคี่ยวเอาน้ำมันจากสะระแหน่เนาะจ้ะแล้วน้ำมันสะระแหน่ที่ได้เนาะจ้ะเพิ่นก็จะเอามาไว้ทานวดขมับเวลามีอาการปวดหัว ปวดไมเกรนเนาะจ้ะ ก็จะช่วยแก้อาการปวดได้ดีจ้ะหรือ ถ้าจะนำมาใช้เป็นยาแก้ปวด ฆ่าเชื้อในช่องปาก ก็ให้เอาใบสะระแหน่จ้ะหนึ่งกำมือเอาเฉพาะใบสะระแหน่หนึ่งกำมือเด้อจ้ะ เอามาตำพอให้แหลกแล้วก็ใส่น้ำสามร้อยมิลลิลิตรแล้วก็เอาไปตั้งไฟ เคี่ยวให้เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งจ้ะ แล้วก็เอาน้ำที่ได้เนาะจ้ะมาดื่มกินอุ่นๆก็สิช่วยฆ่าเชื้อโรคในช่องปาก แก้อาการเจ็บคอเจ็บโคนลิ้นเนาะจ้ะหรือว่าถ้าปวดฟันก็ให้เอาน้ำยาที่ได้นี่ล่ะจ้ะ เอามาอมไว้ในปากซะก่อน อมไว้อยู่ประมาณ สองถึงสาม นาทีเนาะจ้ะจั่งค่อยกลืนลงไป วิธีนี้ก็จะช่วยแก้อาการปวดฟันได้ดีคือกันจ้ะผักสะระแหน่นอกจากจะมีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพรช่วยแก้อาการปวดได้เป็นอย่างดีแล้วเนาะจ้ะ สะระแหน่ยังมีสรรพคุณ บรรเทาอาการแพ้พิษแมลง โดยเฉพาะพิษเหล็กในเนาะจ้ะ วิธีการนำมาใช้รักษาเนาะจ้ะ ก็จะใช้ใบสะระแหน่สดประมาณ ห้าถึงสิบ ใบเนาะจ้ะ เอามาตำให้ละเอียดแล้วก็เอาไปพอกแผล ที่ถูกแมลงกัดหรือว่าสัตว์มีพิษกัดเนาะจ้ะแล้วก็ให้เปลี่ยนสมุนไพรมื้อละสามเทื่อเป็นอย่างน้อยจ้ะหรือว่าจะเปลี่ยนสมุนไพรพอกทุกๆหกชั่วโมงก็ได้จ้ะก็จะช่วยรักษาอาการปวดหรือว่าช่วยดูดพิษ ออกจากแผลของเฮาได้เนาะจ้ะแล้วนอกจากนี้สะระแหน่ก็ยังเป็นสมุนไพรรักษาโรคผิวหนังได้ดีคือกันจ้ะวิธีการนำไปใช้รักษาโรคผิวหนังก็คือ ใส่ใบสดคือกันจ้ะประมาณห้าถึงสิบใบ เอาตำละเอียดแล้วก็เอาไปขัดถูบริเวณที่เป็นกากเกลื้อนเนาะจ้ะ ก็จะช่วยรักษาพวกกากเกลื้อนให้มันเซาได้เนาะจ้ะ วิธีนี้ก็รักษาได้ดีบ่แพ้สมุนไพรตัวอื่นเลยจ้ะ และนี่ก็คือสรรพคุณทางยาของสะระแหน่เนาะจ้ะ ที่ทางฮอยไทยอีสานเอามาเว้าสู่ฟัง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฮอยไทยอีสานในเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ